ครับสวัสดีครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมู สำหรับวันนี้คลิปนี้คนรักอิสระก็จะได้นำสาระเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมอีกเช่นเคย เกี่ยวกับการเลี้ยงหมูเกี่ยวกับการดูแลปฏิบัติหมูในระยะแรก แรกหรือว่าระยะเริ่มต้นนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าการเลี้ยงหมูนั้นมันจะต้องมีการสูญเสีย โดยเฉพาะช่วงแรกๆหลังจากคลอดใหม่ๆถ้าเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น มันก็ย่อมส่งผลกระทบต่ออนาคตข้างหน้าหมายถึงว่า ต้นทุนและก็กำไร ครับสำหรับในคลิปนี้ผมตั้งหัวข้อไว้ว่า3วันอันตราย ครับทำไมถึงพูดว่า3วันอันตราย ก็เพราะว่าลูกหมูแรกคลอดนั้น ภายในระยะ3วันนี้ หลายๆอย่างกลไกหลายๆอย่างในร่างกายของหมูเขาก็ยังไม่พร้อม ไหนจะเจอปัญหาเรื่องแม่ ซึ่งคลอดมาแล้วอาจจะทับลูกตาย คือพูดง่ายๆส่วนหนึ่งที่เกิดการสูญเสีย ก็จะภายใน3วันนี่แหละครับ ที่สำคัญ ถ้าผ่านพ้น3วันแรกหลังจากคลอด ก็อุ่นใจขึ้นมาได้อีกประมาณหนึ่ง ครับเรามาฟังกันเลยว่าเหตุผล3วันอันตรายมันมีอะไรบ้าง คือปกตินะครับหลังจากเราทำคลอดเสร็จ หลายท่าน อาจจะปฏิบัติไม่เหมือนกันแต่ละเล้าแต่ละฟาร์มนะครับ ทางที่ดีหลังจาก หมูคลอดออกมา เราควรจะปล่อยให้กินนมเลยนะครับเพราะว่าจะได้ไปกินนมน้ำเหลือง หรือบางท่านอาจจะใส่กล่องไว้ก่อนออกมาจนครบแล้วค่อยทยอยให้กิน นมน้ำเหลืองนั้นก็ยังมีคุณค่าอยู่ ภายใน24ชั่วโมงก็ยังไม่เสื่อมนะครับ แต่ก็จะลดน้อยถอยลงไปจนกว่าจะผ่านพ้น48ชั่วโมงไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับ สำหรับนมน้ำเหลืองนั้นก็ช่วยอะไรครับช่วยให้อุณหภูมิร่างกายของหมูเรา ซึ่งได้รับถ่ายทอดมาจากนมน้ำเหลืองโดยตรง ไม่สามารถถ่ายทอดทางรกได้ ถ้าลูกหมูตัวไหนได้กินนมน้ำเหลืองก็มีสิทธิ์ที่จะรอดนะครับ มีโอกาสรอดนะครับ ถ้าไม่โดนแม่ทับตายเสียก่อน ครับหลังจากคลอดเสร็จ สิ่งที่เราควรจะคำนึงถึง โดยขาดไม่ได้ก็คือ เราต้องให้ความอบอุ่น อย่างน้อยๆ3วันแรกเราต้องให้ความอบอุ่นให้ได้ เพราะเหตุใดหรือครับ เพราะเหตุที่ว่าลูกหมู แรกคลอดนั้น ภายใน3วันแรกเนี่ย กลไกในการ ปรับสภาพภูมิอากาศปรับสภาพอุณหภูมิในร่างกายของเขาจะยังไม่ทำงานครับหลังจาก3วันขึ้นไปแล้ว กลไกเหล่านี้ถึงจะทำงาน จะสังเกตไหมครับว่าวัน2วันแรกเนี่ยลูกหมูเราจะหนาวตาย ครับอยู่ดีๆบอกว่าเอ้าตายแล้ว ตื่นเช้ามาเอาตายไปอีกตัว นี่คือปัญหาหนึ่ง ซึ่งหลายๆท่านอาจจะเข้าใจแล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเกิดมาจากสาเหตุอะไร ก็เกิดมาจากสาเหตุที่กลไกในร่างกายของเขายังไม่สามารถที่จะ ปรับอุณหภูมิได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง การกกไฟ โดยเฉพาะบางท่านอาจจะเข้าใจว่าหน้าร้อนไม่จำเป็นต้องกก แต่จริงๆมันจำเป็นต้องกกทุกหน้าแหละครับเพราะว่า3วันแรกนี้เขายังทำอะไรไม่ได้เลย แล้วอีกประการหนึ่ง ภายใน3วันเนี่ย เราพยายามนะครับคือพยายามนะครับพยายามอย่าให้ลมโกรก ลูกหมู ก็โดยหาวัสดุอะไรก็ได้ครับ ที่มาบังไว้หน่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ปิดทึบนะครับก็บังอย่าให้ลมโกรกมากจนเกินไป อย่างของผมเนี่ยที่ ชุดเนี้ยชุดที่ด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะโดน หนาวตายไปตัวหนึ่งครับ ตอนเช้าไม่เกิน48ชั่วโมงด้วยซ้ำคลอดเสร็จผมก็กกไฟนะครับไม่ใช่ไม่กก แต่ พื้นของผมมันจะเป็น พื้นเหล็ก ก็เลย ทำให้ มันหนาวมันเย็นนะครับ ทำให้มันเย็น เช้ามาผมมาดูอ้าวตายไปตัวหนึ่ง ก็ไปนอนหนาวตายเขาไม่ไปนอนใน ตรงที่กกไฟจริงๆแล้วต้องทำกล่อง นี่แหละครับคือปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราอาจจะมองข้าม ครับนี่คือ3วันอันตรายแต่ไม่ใช่ว่ารอดจาก3วันแล้วจะไม่อันตรายนะครับอีกต่อไป ก็ยังอันตรายอยู่ แต่ก็จะเบาบางลง แล้วก็มีหลายท่านที่ถามว่าเราจะควรจะให้ อาหารลูกหมูตอนกี่วัน ครับสำหรับการให้อาหารเริ่มแรก หัดให้เขาฝึกให้เขากินอาหารนั่นก็ ผ่านไป7วันก่อนครับ7วัน7วันเราก็เริ่มให้อาหารนะ นี่ครับคือการดูแลรักษา พ้นจาก3วันอันตรายแล้วก็7วันก็ต้องให้อาหาร ส่วนสำหรับแม่หมู หลังคลอด สัก 3-4 วัน นะครับค่อยเริ่มให้อาหารเพิ่มขึ้นนะครับ ให้เขากินอย่างเต็มที่แต่ก็ต้องควรระวังนะครับ เพราะว่าบางครั้งเราให้อาหารแม่พันธุ์มากจนเกินไป ก็จะมีผลกระทบไปถึงลูกหมู นะครับในตำรานะครับ เขาจะบอกว่าถ้ากิน มากเกินไป ให้เราให้อาหารเพิ่มปริมาณมากจนเกินไป เร็วเกินไป กับแม่หมู ก็จะไปมีผลกระทบกับลูกหมู ซึ่งจะทำให้ขี้ขาว อันนี้ก็เจอบ่อยนะครับ สัก7วันอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยยังไม่ถึงอาทิตย์นะเริ่มขี้ขาวแล้วก็มีบางคอกบางตัว ก็สาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากที่เรารีบจนเกินไป ก็คือเราเพิ่มอาหารให้แม่ของเขามากจนเกินไป นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง ที่พึงระวังนะครับ ส่วนวิธีทางแก้ไม่ฉีดยาก็ ลดอาหารลง นะครับแล้วก็จะค่อยๆหายไป ครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมก็หวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชม เพื่อที่จะได้นำไปพินิจพิจารณา แล้วก็นำไปปรับใช้ในฟาร์มในเล้าของท่าน ครับพอมาถึงตรงจุดนี้3วันอันตรายที่ผมเล่ามานี้ก็คงจะมีพอประมาณนะครับ พอประมาณแค่นี้ ก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับฟังและก็รับชม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับถ้าท่าน ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังใหม่ๆก็เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับคนรักอิสระนี่แหละครับ จะได้ทำคลิปในตอนต่อๆไป สำหรับคลิปนี้คนรักอิสระก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสวัสดีครับ